ผู้ที่ได้รับรางวัลพี่มากพ่อ Sun of the Yniverse ได้แก่
ได้แก่ คุณอนันต์หว่องจากเรื่อง End of Love รักวุ่นๆของหนุ่มวิศวะครับ
อนันต์วองค่ะ
หล่อมาก
แต่วันนี้นะคะ คุณอนันต์หว่องของเราไม่สามารถมาได้นะคะ ติดธุระนะคะ เขาเลยส่งเสียงแล้วก็ภาพมาให้กับเราที่อยู่ในฮอลล์รวมถึงเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ ได้ชื่นชมไปพร้อมๆกัน ฟังเลยค่ะ
ครับผมยินอานันต์นะครับต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่โหวตให้ผมได้เป็นรางวัลพี่มากพ่อนะครับก็ถ้าไม่มีแฟนๆทุกคนช่วยร่วมโหวตก็จะไม่ได้รางวัลนี้นะครับต้องขอบคุณมากๆครับ
บ๊ายบาย น่ารักเหลือเกินอ่ะบ๊ายบายพร้อมกัน ขอบคุณทั้งสองคนมาก ๆที่มาประกาศผลรางวัลให้พี่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับครับ